สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ซึ่งเป็นแมปครูบาบินั่นเอง ดูกำแพงสิ เหมือนในเกมมาก คนจำกำแพงในเกมจริงได้ปะ ก็มันจะเหมือนในเพลงแบบเนี้ยแหละ มันจะกดเพลง อันนี้เป็นเพลงนะเราจำได้
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
ใครรู้ปุ่มไหนบ้าง ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เลย ไม่อะไรอะ คำเตือนเฉยๆเนาะ ตัดก่อนก็แล้วกันเราบอกเลยว่าคลิปคลิปเนี้ย เราจะแพ้หรือชนะก็ได้ ทุกคนจะเลือกได้นะ จะให้เราผ่านหรือเออเอ้ย บาบิบาสิ ปึ๊บ
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
มา เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกับคุณครู คุณครูนี่คุณครู อยู่ในนี้ นอกแป๊บ ย้ายนี่แป๊บหนึ่งนะ นี่หนังสือจบ
You did great.
อ่ะ
Come here and get your prize, a shiny quarter.
ก็ไม่ได้ตอบคำถาม
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
ได้ ตังค์ แล้ว นี่ไง
Then,
เราว่า
when you find something you can use it on,
หน้าตา เหมาะมากกว่า
right-click on the object with the quarter selected.
เฮ้ย
That's how you use items, you know.
อุ้ย อุ้ยเอาจริง เดี๋ยววงเดี๋ยวเราหนีไปทางก่อนถ้าเกิดวนลืมไปตรงนั้นก็ค่อยเก็บเงิน ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่าทุกคน ชีวิตนี้ไม่อยากรออยากไม่อยากตายเลย
No running in the halls. Fifteen seconds.
โอ้
No running in the halls. For you. Your parents will hear about this one.
เอง เฮ้ยออกออกก่อน
Fifteen seconds.
อ้าวอีกแล้ว
Detention for you. Your parents will hear about fifteen seconds. Detention for you. Know better.
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว ไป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 เร็ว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 ก่อนที่คุณครูจะมาถึง มันจะอยู่ เฮ้ยวนรอบนี้ไง อ้าวไปไม่ได้ อ้าวจะมาตาย เฮ้ยฮะ เก็บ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  ทุกคนเชียร์เราด้วยนะ ใครใครเชียร์เราก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยเร็ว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  ถึงก็กดอ้า หนีไปแล้ว ไม่มีวันให้นายฆ่าฉันได้ง่ายแน่เจ้า Baldi Basic
I'll take that. It's mine now.
ไม่
I'm gonna take your candy.
โอ้แย่แล้ว ตังหายหมดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
I'll take that. It's mine now.
อีกตัวเมื่อ กี้ขโมยเงินเรา ตอนนี้เราได้เงินแล้วตอนนี้เราได้เงินแล้วตอนนี้เราได้เงิน ตอนนี้เออ โอเคตอนนี้เราได้เงินครบแล้วทุกคน ได้เงินเงินครบแล้ว
No running in the halls.
เออ เดี๋ยวแป๊บ ขอโทษนะเมื่อกี้สัญญาณขอโทษนะเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตหลุด ไปไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฉันไม่รอแล้ว ไม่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 ฉันจะไม่มีวัน ฉันจะไม่มีวันอยากโดน
No running in the hall.
เอ้ย
fifteen seconds. No running in the hall. Detention for you. You should know better.
ไม่ไม่ไม่อย่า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  มีใครมีใครแก้ปัญหาได้ไหมใครแก้ปัญหาได้ก็โทรมาบอกเอ้ย เฮ้ยบอดี้ไปไหนเนี่ยกูบอดี้
No running in the hall.
เราได้เงินครบแล้วไปกัน จะผ่านไหม เฮ้ยอย่าลืมเลย ไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่ห้องเนี้ยอะ
No running in the halls.
เออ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 ไม่มีเวลาแล้วทุกคนเลยจ้าจ้าโอ้ตัวนี้ก็
I'm gonna take your candy.
เก็บ
I'll take that. It's mine now.
เก็บ เก็บได้แล้ว ผมเก็บได้แล้วจริงๆระวังคุณครูฮะอ้าว
No running in the hall.
ตอนนี้ผมไม่เหลือเงินแล้ว เจ้าตัวนั้นมันขโมยเงินผมไปอ่ะวิ่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวเราตอบโน้ตบุ๊กไปกี่อันแล้วเนี่ย มันมีทั้งหมดเจ็ดโน้ตมันมีทั้งเจ็ดโน้ตบุ๊กอะแต่มานี่เออแล้วก็ออกไปทางนี้เอ้ามีอีกทางนะครับ นี่ไง เก็บเหมือนห้องนี้มันจะแปลกอ้าเออ
No running in the halls.
ก็ยังชั่วเราหนีคุณครูรอดแล้วเว้ยคุณครูนะก็น่าจะอยู่ฝั่งนั้นเหมือนกันละมั้งตัวนี้ก็อยากอึ
I'm gonna take your candy.
เจ้านายเองมาขโมยเงินฉันงั้นเหรอทางมันแปลกๆอะนะมันก็ไม่แปลกหรอกเดี๋ยวก็มาทางนี้
Congratulations! You found all seven.
เดี๋ยวเรามาผิดทางแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 มันมาแล้ว
No running in the halls.
โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดละกดติดตามแล้วกด subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอตาลาก่อนขอเล่นไม่ผ่านด้วยนะเพราะว่าเราโดนครูคุณครูตีหลายรอบเลยบ๊ายบาย